ผมและแม่เดินทางไปร่วมรับทุน Open Innovation หรือนวัตกรรมแบบเปิดจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นอาคารใหญ่โต โอ อาร์ ดูทันสมัยสมกับเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์จริงๆครับ และตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ดูดีครับ ข้างในดูน่าอยู่มากครับ ผมทราบมาว่าอีกไม่นานเขาจะเปิดให้เอกชนเข้าไปร่วมใช้บริการได้แล้วนะครับ แต่ที่ผมมาวันนี้เพื่อมาลงนามรับทุน Open Innovation ครับ ซึ่งผมเสนอโครงการทำอาหาร plant-based protein snack ที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะเป็นผู้ประกอบการรายแรกในประเทศไทยและในโลกที่จะทำอาหารประเภทนี้ โดยเราจะเชื่อมโยงตั้งแต่ภาคการเกษตร ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์สู่อาหารเพื่อสุขภาพที่ทุกคนทานได้ และดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค โดยจะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคให้น้อยที่สุด ผลลัพธ์สูงสุดของโครงการนี้ก็คือการลดปัญหาเรื่อง climate change ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลก และการสร้างความยั่งยืนแก่สังคมและสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นจริงๆครับ